มาเด้อพี่น้อง มาแพ็คแตงซอยกัน มื้อนี้แตงออก ดีครับ400 โลเช่นเดิม ไปแล้ว100 กิโล ยังอยู่นี่ประมาณ300 กิโล นะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ด แพ็คทาเพิ่น เวียนเวียนกันเพิ่นไปกินข้าวนะครับ บ่าววัดไปกินข้าวเพิ่นตื่นตั้งแต่6 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 1เก็บแตงผู้เดียวแล้วว่ะ เอา แพ็คไว้ ถุงละ10 กิโล สั่งมึงดู สวัสดีครับมื้อนี้ผมหนุ่มนานนท์พาเลาะนะครับได้มีโอกาสมาทางสวนเสรีนะครับมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาพร้อมกับทางฝ่ายวิชาการนะครับคุณแอดศักดิ์สอนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เพิ่นเดินทางมาจากทางอุดร
ครับผม
มาแนะนำนะครับ วิธีการใส่วิธีการเฮ็ดนะครับว่าจะเฮ็ดจังไดทำให้สวยงามนะครับมื้อนี้มาพร้อมกับทางลูกค้าหน้าไม้ครับมาจากทางกุมภาวะเขาได้นี่
ครับ
แหมมาไกลอ่ะแนะนำซื้อเลย
ครับสวัสดีครับ ผมธนากรครับ มา จากธนา กุมภาวะครับมา รับแตงไป จำหน่ายครับ
ครับ
สนใจสวนนี้ก็ ติดต่อกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยนะครับ
ถือว่าเมื่อนี้โอกาสดีนะครับเดี๋ยวจะให้กล้องจับเบิ้งนะครับ ว่ารถมาล่อมาถ่าเอาแตงนะครับ มาเบิ้งนะครับ ตอนนี้ทั้งแตงของเฮา
ครับ
คุณแอลศักดิ์สอนนะครับนี่คือเป็น
ครับ
แตงของเจ้าของเองเนาะเมื่อนี้ก็ได้พามาเบิ้งนะครับ
ครับผม
ติดตามเบิ้งตั้งแต่ เริ่มปลูกนะครับ วิธีทำการเฮ็ดการปลูกว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีการใส่ข้างใส่ยังก็คือคลิปก่อนๆผมก็เฮ็ดไปแล้ว
ครับ
นะครับเมื่อนี้ คุณแอดจะมาแนะนำในเรื่องไหนเนี่ยมื่อนี้ในเรื่องการใส่
ที่มาแนะนำในเรื่องของการปลูกครับซึ่งสวนนี้มันก็เป็นสวนเกษตรผสมผสานเนาะเราก็จะมีพริกอยู่ข้างล่างแคนตาลูปอยู่ข้างล่างแล้วก็ตรงนี้เป็นมันสำปะหลังเป็นถั่วแล้วก็เป็นแตง
ครับ ครับ
ซึ่งในแปลงนี้มีประมาณอยู่4ไร่5ไร่ครับก็มีพืชอยู่ 4-5 ชนิด
ไร่ห้าไร่
ครับผมก็ได้เป็นหมุนเวียน
ครับ
เฮ็ดให้ชาวบ้านได้เบิ่งว่าถ้าเรามีพื้นที่ส่ำนี้เราจะบริหารจัดการจั่งใดจึงสิมีรายได้ประจำนะครับ
ครับ แมนครับ
ตรงนี้มันก็ถ้าสนใจครับก็เข้ามาศึกษาเบิ่งได้นะครับแต่มื้อนี้มาก็สิบอกมาเบิ่งมาแนะนำในเรื่องของวิธีการปลูกแตงนะครับ ซึ่ง ใน บริษัทที่เอสเฮานะครับก็มี คนที่ชำนาญในเรื่องปลูกแตงไม่ว่าจะเป็นพี่นมณัฐพลหวังอาสาครับผม
ครับ
พี่พลนะครับ ซึ่งอยู่ทางอุดรเพิ่นก็เก่งในเรื่องนี้อยู่แล้ว ผมก็ได้เรียนรู้วิชานำจากเขาเจ้ามานะครับแล้วก็มา
ครับ
สอนน้องให้เฮ็ดซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วผมก็บ่ได้เฮ็ดเองดอก ก็ให้น้องเป็นผู้เฮ็ดนะครับ ซึ่งก็ถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆนะครับ
คือเขามีพื้นฐานเขาก็มาบอก
ครับผม
แล้วก็เขามีกับ <coughs> สิ่งดีๆมาเติมเต็ม
ครับ
เทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆเมื่อนี้เขามาบอกกันซะก่อน
ครับ
ไปถ้าเขาไปเบิ่งแตง
ครับก็มาเบิ่งความดกของแตงก่อนครับ นี่ก็คือใบนะครับ ใบแตงที่ยังทันได้เก็บนะครับลองนี่ ฮะก็ยัง เขียวสดชื่นดีมื้อนี้เก็บได้เป็นมื้อที่11 12มื้อแล้วครับตั้งแต่มื้อเก็บตั้งแต่มื้อแรกมานะฮะ
ครับ ถามอีพอเพิ่นถามบ่าวออดว่าเพิ่นได้5 ตันแล้วเด้
ครับผม
5 ตัน อยู่นี่ประมาณนี้คิดว่าน่าจะ10 ตันอยู่แล้ว
ครับ ก็อยู่นี่เนื้อที่ที่เป็นเนื้อที่ปลูกแตงจริงๆก็ประมาณ2 งานกว่าๆนะครับ กระเบื้องครับกินพัดท่านะครับ
กรีนพัฒนาครับพี่น้องครับกรีนพัฒนาครับ
อันนี้ซื้อพันธุ์ของเพิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ทางอุดรเพิ่นสิเล่น ลุงระวีครับ ซึ่งดกเขียวงามคือกันครับ
แม่สังเกตเบิ่งครับแตง
ตัวนั้น นี่ครับเนื้อผิวโอเค
ไปให้เบิ่งใกล้ๆซูมให้เบิ่งใกล้ๆกินให้เบิ่งแล้วโซ่แล้วนะครับ
ในการปลูกนะครับ มันก็บ่มีหยังยากครับ ถ้าเฮา นี่ครับเป็นพยางเนาะครับเฮาก็ขึ้นร่องห้องปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ถ้ามีก็ ห้องไปนะครับ แล้วเฮาก็ยกร่องกบขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในการที่เฮาสิหยอดเมล็ดคือ ถ้าเป็นลูกค้าลิกนินไฟของเฮานี่ผมจะแนะนำว่าให้แช่เมล็ดก่อน จัก
ครับ
ประมาณจักชั่วโมงหนึงแหละครับ แล้วก็อบไว้ตื่นเช้ามาเฮาก็มาหยอดเลยนะครับ
แช่เม็ดก่อนเนาะ
ครับเฮาก็ขึ้นน้ำแล้วก็หยอดแล้วขึ้นน้ำเลยครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ น้ำหยดนะครับ ใส่พยาง นะครับ คุ้ม ก็
พยางเฮานี่ต้องมีแมันบ่
ถ้าเฮาเฮ็ดระบบนี่อีหลีนี่ตัวนี้สิดีกว่าครับ ดีกว่าที่เฮาบ่ใส่พยางคุ้มครับหนึ่งเฮาจะควบคุมเรื่องหญ้าสองความชื้นเฮาก็จะได้
ว่าเนาะ ควบ
นี่ครับ สังเกตว่าดินผมนี่เป็นดินหินแห่นะครับ แต่ซ้ำนี่มันก็ยังแห้งอยู่ครับ ถ้าให้เป็นดินเหนียวดินทรายยังก็สิ ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ
เราต้องให้น้ำเนาะ
ครับผมระบบน้ำมันต้อง
ใส่น้ำ
ชัดเจนนิดหน่อยนึงครับ
พอดีของใช้พยางปูก็คือหนึ่ง เกี่ยวกับ
คุ้มหญ้า
คุมหญ้า
สองวัชพืชที่ขึ้นมาแย่งอาหารน้ำมูลนี่ก็น้อยลงครับ
สองแล้วก็ความชุ่มชื้นเก็บความชุ่มชื้นได้ดี
ครับ แมน
บาดนี้เราก็มาลงใส่ตะไคร้เนาะ
ครับตะไคร้เขาก็ตะไคร้นี่ก็คือมวนละ100
ตะไคร้ ตามร้านค้าเขาทั่วไป
ตามร้านค้าทั่วไปครับเต็มที่ก็100 บาทครับ อาจจะเป็น80 90แล้วแต่พื้นที่ครับ ตัวนี้ นี่ครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือของแตงก็จะเป็นพวกราน้ำค้างครับพวกนี้เราก็ต้องมีการใช้ยาเนี่ยจักหน่อยครับก็ธรรมดา นะฮะ
ลาน้ำค้างมันจะเป็นจุด
ครับ เทคนิคการให้น้ำในช่วงนี้ก็คือให้อย่าให้เกินเที่ยงครับถ้าเกินเที่ยงเกินไปความชื้นยังสูง ยังแรงมากนี่อาจจะเกิดราน้ำค้างได้ง่ายครับผม
อ๋อ ครับมีวิชาการในตัวนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้
ครับ ครับผม
ก็ได้ความรู้หลายนะครับคิดว่าจะปลูกแตงปลูกหยัง นะครับกามา
สำหรับปุ๋ยน้ำลิกนิไฟนะครับมันก็จะมีอยู่2สูตรนะครับหลักๆในการใช้กับแตงนี่สูตรหนึ่งก็คือ จะเป็น เร่งต้นเตรียมต้นนะครับก็คือเราจะใส่อยู่ประมาณ ตั้งแต่แตงอายุประมาณสัก1 อาทิตย์นะครับเริ่มมีใบจริงขึ้นมาเราก็ฉีดได้เลยครับผม
สูตรหนึ่งคือฝาเขียว
ครับฝาเขียว2 ขวดนะครับเราก็ฉีดไปจนฮอดประมาณ20 มื้อ25 มื้อครับบ่เกินนี้ พอฮอด25 มื้อแตงมันเริ่มสิอันนั้นแล้วเราก็ต้องสะสมอาหารครับคือเราเตรียมต้นได้ดีแล้วก็ต้องมาสะสมอาหาร พอเริ่มมีดอกอ่ะเราจะต้องสะสมอาหารแล้วครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นสูตร2ก็ซ้ำนั่นครับบ่ได้มีหยังไร
มีแค่สองสูตร
ใช่อยู่ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับสำหรับแตง
สูตรหนึ่งกับสูตรสองก็เหลือแล้วเนาะ
ครับ ส่วนปุ๋ยทางดินเขาก็ช่วงเตรียมต้นเขาก็จะอาจจะ ถ้ารองพื้นก็คือเป็นสูตรถ้าเป็นไส้ก็สูตร15 15 15แต่ว่าถ้าเป็นดินเหนียวก็แนะนำเป็น16 16 16ครับผม
โอเค
นี่คือหลักการนะครับเสร็จแล้ว พอมันขึ้นมาจังน้อยเขาอยากได้คะแนนหลายซึ่งช่วงนี้นี่เป็นอาจจะเป็นหน้าหนาวนะครับกลางคืนอาจจะหนาวก็คือการเจริญเติบโตของเขาอาจจะบ่ดีปานใดเขาก็ให้ใส่25 77นะครับหรือ27 77นะครับซึ่งมันมีการเร่งต้นเร่งแขนงก็ใส่ไปจนฮอดประมาณ18 มื้อครับ18 19พร้อมๆกันกับแตงนะครับสังเกตว่าทั่วเฮานี่จะ ออกที่หลังนะครับผลผลิต
แม่น
ออกที่หลังเพิ่น ตอนนี้กำลังที่เริ่มมีผลผลิตนะครับ ซึ่งทั่วบางหันนี่ที่มีอาการเป็น ใบเหลืองหมากเหลืองนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าสิหายแล้วนะครับ ปกติทั่วกับแตงปลูกน้ำกันนี่ก็ ในช่วงเมื่อกี้นี่เป็นเกือบทั่วประเทศเลยครับใบเหลือง
แตงนี่ แตงนี่สิไปกว่านี่สิเกิดเร็วกว่า
จะเป็นทั่วเหลือง ครับ
ปลูกพร้อมกันกัน
อย่างนี้ฮะช่อดอกกำลังมาครับดอกกำลังหลายครับ
ความเจริญเติบโต
ทั่วนี่ก็บ่หลายร่องครับมีอยู่1 2 3 4 5
หนึ่งงาน
ก็ปลูกกันข้างๆแตงนี่นะครับมา
ตัวหนึ่งงานอยู่นี่
แต่อาจจะยังบ่เห็นความชัดเจนมันได้นะครับแต่ว่าถ้ามองไปก็คือมาเริ่มหลายแล้วครับ
มาทราบลาบแล้ว
ตรงนี้ผมก็บ่รู้ว่าน้องเอาพันธุ์หยังมาปลูกนะครับ แต่ว่ารับประกันได้ว่าถ้าใส่ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนี่คือ
จวดแท้แน่นอน
ดอกเต็มงามแน่นอนครับ
บอยว่าแต่ดอกแล้วครับได้ฮอดหมากมึงเอารถ
สำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับก็อาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับมือใหม่นะครับถ้าสนใจในเรื่องการใส่หรือว่าเรื่องหยังก็โทรมาถามสอบถามหนุ่มหน้าโน่นได้ครับ
งาน ต้องมาศึกษาเบิ่งนะครับต้องศึกษาดูว่าเป็นยังไงยังไง
ครับผม ถ้าอยู่ในละแวกอำเภอบ้านม่วง
ม่วง
สว่างนี่ครับถ้ามีโอกาสมาเบิ่งได้ก็มาเบิ่งงานได้ครับ สวนนี้ยัง
อยู่ทางบ้านอ่างคำค้อเนาะ
เก็บอีกโดนครับผม
บ้านอ่างคำค้อตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ
แต่ว่าเรื่องเกษตรนี่ก็ต้องเอาใจใส่นิดนึง คุณลองผมนะครับ
ตามมาเบิ่ง
ไม่ต้องไปกล้าไปยัง ถ้าเฮ็ดได้ก็หลุมละต้นก็ดีครับนี่คือหลุมละต้นนึงหลุมละต้นสองต้นบ่เกินนั้นครับ
ของเรานี่หยอดเม็ดแม่นบ่บ่แอด
ครับยอดเม็ดแล้วก็นั่นเลยครับ
หยอดใส่หลุมเลยได้เนาะ
แม่นหลุมเอาดินกบเฮาก็ปล่อยน้ำมาเนี่ยมันมีความชื้นแล้วมันก็สิขึ้นมาเองครับ ง่ายๆครับ ถ้าว่างามก็ถั่วนี่ปกติแล้วผมบ่แทบบ่อยากให้ใส่สูตรหนึงเพราะว่าถั่วถ้ามันงามใบหลายก็คือ ดอกมันก็สิบ่หลายแต่ตัวนี้คือเฮามีสูตรสองอยู่แล้วไงก็คือ
อ๋อ
น้องมันก็ อัดขึ้นมาแล้วก็ นี่แหละครับเฮากับใส่สูตรสองช่อดอกเต็มเลยครับบ่ต้องห่วงครับเรื่องว่าสิบ่มีหมากมีผล ปลูกหยังแล้วบ่มีหมากบ่มีครับสวนนี้ มีทุกอัน ยกเว้นมันครับผมปลูกมันแล้วต้องลงหัวอย่างเดียว
ขนาดเป็นหินแฮ ขนาดเป็นหินแฮ
ครับผม
ไปเบิ่งขนาดที่มันงามครับ
นะครับนี่ก็คือสวนพริกที่ปลูกไว้ตั้งแต่โดนแล้วครับ แต่ว่าพริกเท่านี้ครับส่วนหลายมันจะเป็นนี่ครับเขาเอิ้นไวรัสพริกนะฮะ พวกแมงวีขาวลงนะครับก็คือ
ก็คือใกล้ๆกล้อง
บ่ค่อยได้สนใจดูแลปานใดครับแต่ว่าก็ใส่ระบบให้เพิ่นอยู่นะฮะ แต่ว่าก็มีหมากให้เก็บให้ได้กินอยู่นะครับ
เป็นเวลา ใบมันสิกูดสิจังมันบ่บ่
แม่นครับก็จังซี่ละเหลือง เกิดจากสาเหตุหลักๆของพริกตัวนี้ก็จะเป็นแมงวีขาวครับเฮ็ดมา
เหลือง เอา
ไวรัสก็สิลงครับ
ในบริษัทเขามียาทุกอย่างเนาะ
มีครับแต่ว่าทุกนี้เราต้องป้องกันโดยการฉีดยาฆ่าแมลงอย่างเดียวครับตัวอื่นเราบ่สามารถแก้ปัญหาในตรงนี้ได้ ยาแก้ไวรัสก็บ่มีครับผม ยังบ่การันตีตรงนี้นะครับคนอื่นอาจจะมีแต่ว่าผมบ่ฮู้ครับ ในส่วนนี้แต่ว่าหลักๆเราตามวิชาการนี่คือว่าถ้าแมลงปากดูดนะครับพวกแมงวีขาวมาจังซี่มันก็สิเกิดจังซี่อยู่แล้วครับ ซึ่งถ้าส่วนใดกำจัดแมงวีขาวบ่ได้หรือว่าเราป้องกันแมลงบ่ได้ก็คือก็มีโอกาสเป็นอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราก็มีหมากเก็บอยู่เราบ่ซีเรียสเหมือนกันครับ
หมากมันดกอยู่ดิเบิ่งแน่พูดอะแต่ละต้นเนี่ย
ครับผม ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ นะฮะนี่ครับมันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ก็คือเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติไปเลยครับ ก็คืออยู่แบบพอเพียงนะเพราะว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้คือปลูกมันปลูกหยังแล้วผมว่ามัน
ดินเขาฟื้นใหม่เนาะ
ผลผลิตมันบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะครับผมก็เลยอยากให้เป็นสวนนะครับก็เลยปลูกไว้ให้เพิ่น
ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งงานมาชมงานเข้ามาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
อาจจะบ่สวยปานใดครับแต่ว่าผลผลิตมีให้เก็บแน่นอนฮะ
แม่น ถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเถิดพูดแล้ว เวลามาเปิดแล้วมีแต่มักพริกอ้อยต้อยไปเบิ่งแคนตาลูปครับแคนตาลูป
ทางหรือ ที่เรื่อยแล้วนะครับตอนนี้คิดว่าจะเป็นแค่ทะลุเรื่อยแล้วฮะ
เป็นแล้วเป็นแล้วนะ
ขึ้นได้สองอันนี้แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวอีกบักหลายนึงครับ ตอนนี้ในเรื่องของเกษตรผมสิแนะนำจังซี่นะครับเราต้องเบิ่งแรงงานนำนะฮะ เพราะว่าเรื่องเกษตรนี่แรงงานสำคัญครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีแรงงานจัดการบ่ทันนี่อาจจะ
เป็นบ่ทัน
ครับก็เฮ็ดบ่ทันนะครับเราต้องเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดอิหยังให้มันคุ้มค่าแล้วกันครับ ตรงนี้แนะนำในเรื่องของแรงงานนำครับ แต่ถามว่าเฮ็ดได้งามบ่งามบ่มีปัญหาครับ
วิธีการเฮ็ดบ่เคยพลาด
นี่ครับกำลังนั่น
อย่างง่ายๆเนาะ
เริ่มสิออกหมากแล้วครับตอนนี้ก็ต้อง
เริ่มแล้วเด้นี่มีดอกมีหมากแล้วเด้
สะสมอาหารเป็นสูตรสองแล้วครับนี่บ่ต้องนั่นแล้ว
ใส่แล้วเมื่อนั้นน่ะสูตรของ
ดอกกำลังมาครับ
ฟ้าเหลือง เมื่อนั้นนะบ้าออดผสม
ก็จะมีดอกกันอยู่ ขอแปดขอเก้าก็เอาได้แล้วครับ
เมื่อนั้นเอาฟ้าเขียว
ไม่ได้นั่นไรดอก
ฟ้าเหลืองบ้านได้ฉีดครับผมสองบ้านได้ฉีด
เพราะอยู่นี่แรงงานจัดการก็มีอยู่แค่เต็มที่ครับ2 คน 3 คนนะครับเป็น แรงงานในครอบครัวครับตรงนั้นก็จะเป็นนะครับแคนตาลูป แม่นเบิดแหละครับอยู่นี่
เพิ่งก็มีนะครับ
ก็บ่แน่ใจว่าปลูกจักต้นนะฮะ
เพิ่ง มาผสมเกสรแล้วเพิ่ง
เพราะผมมาอาทิตย์ก่อนนั่นก็ยังเป็นเบี้ยอยู่นะครับมามื้อนี้ก็ถือว่า ก็เร็วครับนี่แหละคือปุ๋ยน้ำดินไฟสูตรหนึ่งฮะ
ของแท้
ส่วนปุ๋ยทางดินเขาก็ต้องใส่ประจำอยู่แล้วครับก็คือธรรมดานะครับใส่ทั่วไป เมื่อสองอย่างมาบวกผนวกกันมันก็จะเฮ็ดให้สมบูรณ์ครับ
ใส่สูตรใดก็ได้
ครับผม
ยี่ห้อใดก็ได้
สูตรถ้าพอถึงสูตรนี่ก็คือถ้าเร่งต้นเร่งยังก็คือถ้าเป็นคือผมบอกแล้วถ้าเป็นดินใต้ก็15คิดยังหัวก็15ครับแต่ว่าถ้าให้ได้ดีก็คือเอา1500มาบวกด้วยนะครับจะเฮ็ดให้ผลผลิตของท่านนี่
บ่ว่ากัน
งามครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำดินไฟใส่ยาตามสเต็ปในการกำจัดโรคแมลง
เอากล้องจับแท่นไป ตามสวน
นี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคครับเพียไฟก็ ยังบ่มีครับยังบ่หลาย
ยังบ่ทันได้ลง
ถ้าโลกนี้ชีว่าเป็นจังซี่ครับ
ใบเหลืองใหญ่เลย มันกูดจังเขาเลยแม่นบ่
ครับถ้าโลกนี้แคนตาลูปนี่แสดงอาการที่รวดเร็วขึ้นกันครับ
ใบเพื่อสิกูดสิจังลงเลยเนาะถ้ามันลงเนาะ
มันสิ พายุดอกยอดมันก็สีแดงๆครับสังเกตง่ายๆ
บ่เดิน บ่เดิน
สิบ่ค่อยมีลายแดงครับสิมีตระกูลซุ่มนี่สิเป็นเพี้ยไฟซะส่วนหลายครับ ลายแดงสิบ่ค่อยมี ตามที่เฮ็ดเบิ่งนะ นี่ครับ แขนงก็ยังเอาออกบ่ทันนะครับแขนงก็ยังหลายอยู่ ซึ่งตรงนี้มันต้องจัดการแขนงครับแรงงานคือผมบอกแล้วแรงงานอาจสิ บ่เพียงพอนะครับเฮ็ดบ่ทัน
บ่พอเนาะ เราเห็นหยังเราก็ต้องเบิ่งแรงงานเขาพร้อม
แม่นครับ
นะครับมื้อนี้ได้ความรู้หลายนะครับมื้อนี้ได้ความรู้แล้วนะครับ ผู้ใดสิคิดสิเฮ็ดสิทำนะครับปรึกษาหารือกันได้ นะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ต้องการอยากจะเฮ็ดอยากจะทำโทรสอบถามมาหาผมก็ได้ครับ
ถามหนุ่มหน้านอนเลยครับ
ครับ
เบอร์ยังครับ
0848447369 นะครับเบอร์นี้
ครับ ก็อยู่ในทีมงานเดียวกันเฮาก็ดูแลกันอยู่นะครับในเรื่อง
ครับ
ปรึกษาในเรื่องโรคพืชโรคอย่างนี้เฮาก็โทรถามกันได้นะครับ
ได้ครับได้
ก็ในโซนนี้ก็หนุ่มนาโนนเป็นคนดูแลอยู่นะครับในโซนสกลนะครับเอาผมว่าสกลนครแล้วกันนะครับในพืชอายุสั้นว่าจะเป็นบักพริกบักแตงบักเขือบักบวบบักแตงโมนะครับก็สามารถแนะนำกันได้ครับผม
ครับ ครับ ครับ
ก็โทรสอบถามกันเข้ามา
ครับเอาเบอร์คุณศักดิ์สอนเบอร์เบ้าแอดเบอร์ใด
เบอร์ผมก็0649196288ครับผม
นะครับเบอร์นี้
ถ้ามีปัญหาในเรื่องการปลูกพืชนะครับซุ่มนี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ
วิธีการใช้การหยังเฮาก็สามารถบอกกันได้นะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกันน้ำแน่นะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหนุ่มนนท์พาเลาะว่าจะพาไปเลาะหมองใด สำหรับมื้อนี้ผมหนุ่มนนท์พร้อมกับทั้งเบาแอดทักซ้อนนะครับอำลาพระจากกันไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ